เราคงปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าทุกคนจะต้องตัดสินใจว่าจะฉีดวัคซีนหรือไม่ บางคนที่ยังไม่ฉีด ก็คิดว่าต้องต้องนัดฉีดแหละหรือคนที่นัดฉีดไปแล้วก็กำลังเฝ้ารอว่าเราจะทำตัวยังไงดี เราจะได้ไม่เกิดผลข้างเคียง หรือถ้ามีก็มีให้น้อยไม่ให้มีมากจนกระทั่งถึงกับเสียชีวิต หรือเกิดผลข้างเคียงที่ถาวรตามที่เราได้ข่าว หรือคนที่ไปฉีดมาแล้วอย่างผมเนี่ยผมก็ฉีดวัคซีนไปแล้วก็เกิดผลข้างเคียงพอสมควรนะครับ ก็ขยาดขยาดเหมือนกันนะครับ ผมฉีดเมื่อวันที่ เจ็ด มิถุนายนฉีดด้วยแอสตรานะครับ ผลข้างเคียงก็ มีมากพอสมควร ซึ่งทำให้หวั่นๆอยู่ คำถามก็คือว่าแล้วเราจะทำไงว่าเวลาเราฉีดเข็มที่สองที่เราจะนัดไม่ว่าจะเป็น สิบ สัปดาห์ สิบสอง สัปดาห์ หรือ สิบหก สัปดาห์ก็แล้วแต่เนี่ย เราจะลดผลข้างเคียงนั้นลงได้ไหม เพราะว่าไม่งั้นเราก็เป็นห่วงว่าเราจะมีผลข้างเคียงมากกว่าเข็มแรกหรือเปล่า ตรงนี้จะเป็นประเด็นที่ในคลิปนี้เราจะมาพูดกันในเรื่องของการปรับตัวในการช่วยตัวเอง เพื่อให้เราเป็นคนใหม่ที่มีโอกาสที่จะเกิดผลข้างเคียงน้อยนะครับ เราคงปฏิเสธไม่ได้นะครับ อาหารนี่เป็นยาที่ดีที่สุด เพราะฉะนั้นแทนที่เราจะถามว่าเราจะทานยาอะไรไปก่อน หรือหยุดยาอะไรไปก่อนเพื่อจะฉีดวัคซีน เราน่าจะตั้งคำถามว่าเราควรจะทานอาหารอะไรให้ครบหมู่ครบ เกณฑ์ที่มันจะช่วยทำให้เราสร้างแอนติบอดีได้ง่าย แล้วก็สร้างแอนติบอดีได้เสร็จได้เร็ว แล้วร่างกายเราก็ไม่รู้สึกขาดแคลนหรือถูกขโมยสารอาหารที่เรามีพร่องอยู่แล้วเนี่ย ทำให้เราเกิดผลข้างเคียงต่อ การฉีดวัคซีนหรือมีผลข้างเคียงกับโรคที่เราเป็นอยู่แล้ว เพราะเราจะสังเกตว่า ในคนไข้ที่เกิดผลข้างเคียงจากการฉีดวัคซีนรุนแรงเนี่ยมักจะมีโรคภัยไข้เจ็บเดิมอยู่แล้วนะครับ ซึ่งเป็นข้อ พื้นฐานที่ทำให้การฉีดวัคซีนนั้นเกิดความเสี่ยง เพราะฉะนั้นประเด็นก็คือการทานอาหารที่ถือว่าเป็นยาธรรมชาติเนี่ยอาหารอะไรที่มีประโยชน์มาก อาหารที่มีวิตามิน A D E K แล้วก็วิตามิน บี หก บี สิบสอง นะครับ จะเป็นอาหารที่เหมาะสมมากในการที่เตรียมตัวให้เราเนี่ยมีสุขภาพที่แข็งแรงเพื่อจะสร้างแอนติบอดีให้ได้เร็ว แล้วก็ปลอดภัย รวมทั้งแร่ธาตุที่สำคัญคือซีลีเนียมนะครับ ให้ทีมงาน หา article ของเมืองนอก ซึ่งเขาก็พยายามที่จะตอบโจทย์เดียวกันนะ เพราะจะลดปัญหา ผลข้างเคียงในประชากรของเขาในประเทศที่พูดภาษาอังกฤษนะครับ คราวนี้ประเด็นก็คือวิตามินต่างๆเหล่านี้สำหรับคนมีสตางค์ก็ไปซื้อทานได้เลย อันนี้ไม่ไม่ได้ยากอะไรก็ไปทานมัลติวิตามิน มีเน้นวิตามินดีให้มาก มีเน้นซีลีเนียมให้มาก รวมทั้ง fish oil ด้วยนะครับ fish oil ก็เป็นประเด็นที่ นักโภชนาการเนี่ยกำลังมองว่ามันอาจจะช่วยทำให้การฉีดวัคซีนเนี่ย มีผลข้างเคียงลดลงนะครับ คราวนี้สำหรับคนที่ไม่มีสตางค์ในประเทศอย่างเราเนี่ยเราก็คงจะต้องถามใหม่ว่า แล้วเราจะทานอาหารอะไรที่ อาจจะประกอบด้วยวิตามินต่างๆเหล่านี้ได้สมบูรณ์ขึ้นก็แนะนำให้ทานปลานะครับแนะนำให้ทานบรอกโคลีทานกะหล่ำปลีนะครับ แล้วก็ทานหอมกระเทียมอันนี้ก็มีประโยชน์มากนะครับ เน้นเรื่องปลาให้มากเพราะฉะนั้นถ้าคนถ้าประชาชนท่านใดที่ทานอาหารแบบทานเอาง่ายว่าเป็นคนขยันทาน instant food หรือทานของซ้ำๆที่ คุณค่าทางอาหารอาจจะไม่ครบเนี่ยอาจจะต้องเตรียมตัวก่อนสักสัปดาห์ถึงสองสัปดาห์นะทานอาหารมันครบหมู่เหล่าให้ให้ดีสักก่อนนะครับแล้วก็เพื่อจะเตรียมตัวเพราะเรารู้วันที่จะนัดฉีดวัคซีนก็ไปฉีดวัคซีนตามนั้นนะครับ การพักผ่อนเนี่ยสำคัญที่สุดเนี่ย ยกเว้นเรื่องอาหารแล้วเนี่ยการพักผ่อนนอนหลับเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เพราะฉะนั้นคนที่มีอาชีพการงานที่ทำให้การหลับการนอนเนี่ยมันผิดระบบผิดระเบียบนะครับควรจะต้องขอ ขอเจ้านายนะครับหรือนายจ้างเนี่ยให้เราปรับวิธีการหลับนอนให้เหมาะสมก่อนนะครับก่อนที่จะไปฉีดวัคซีนเนี่ยขอให้นอนได้สามทุ่มสี่ทุ่มนี่ให้เป็นกิจลักษณะ ทั้งก่อนที่จะไปฉีดและหลังที่จะฉีดนะครับซึ่งประมาณทั้งสิบสี่วันเนี่ยทั้งหนึ่งอาทิตย์ก่อนและหลังอาทิตย์หลังหลังฉีดอีกหนึ่งอาทิตย์นี่จะมีประโยชน์มาก แล้วก็ความเครียดอะไรต่างๆเนี่ย ถ้ามีความเครียดอยู่เนี่ยผมคิดว่าจัดการความเครียดให้เสร็จให้เรียบร้อยก่อน ให้ไม่คงคงค้างอยู่แล้วก็ถึงจะไป นัดนัดวันที่จะฉีดวัคซีนเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้ที่มีการชะลอการฉีดวัคซีนให้คิดว่าเป็นประโยชน์นะครับเป็นประโยชน์สำหรับคนที่เผอิญที่ยังไม่ได้จัดระเบียบ ความเครียดการหลับการนอนและการทานอาหารให้คิดว่าเป็นข้อดีซะอีกคือแทนที่เราจะเข้าไปฉีดวัคซีนไม่ถูกเลื่อนโดยที่ เราไม่มีความรู้เลยให้คิดว่าเออการเลื่อนการฉีดวัคซีนของกทมบ้างของบางจังหวัดเนี่ยอาจจะเปิดโอกาสให้เราได้เตรียมตัว ในการเรื่องทานอาหารการปรับอาหารสมดุลเมื่อในข้อที่สองแล้วเราก็ในข้อที่สามนี่ก็ปรับในเรื่องของความเครียดการนอนนะครับการพักผ่อนที่เพียงพอนะครับ ตอนนี้ในข้อที่สุดท้ายอยากจะแนะนำสำหรับคนที่มีอาการเจ็บป่วยอยู่แล้วนะครับ คนที่มีอาการเจ็บป่วยมากๆเนี่ย หรือมีพื้นฐานเป็นโรคเรื้อรังอยู่เนี่ยนะครับที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ยังไงก็ต้องฉีดวัคซีนเนี่ยโดยเฉพาะคนที่เป็นเบาหวานเป็นโรคไตเป็นโรคหัวใจเป็นโรคไทรอยด์ซึ่งเราอ่านเจอในข่าวเนี่ย แนะนำให้ไปพบแพทย์ที่ดูแลเราเกี่ยวกับโรคนั้นๆเนี่ยแล้วดูที่ว่ามันอยู่ในสมดุลที่ดีที่สุดไหมปรับยาปรับอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ควบคู่กันไปกันไปกับการปรับการรับประทานอาหารใน ข้อที่สองนะครับและในข้อที่สามนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการพักผ่อนนอนหลับเนี่ย คือเน้นว่าให้ปรับให้ดีแล้วไปตรวจดูว่าสุขภาพเราเป็นอย่างไรแล้วก็ปรับยาในการดูแลเรื่องเบาหวานเรื่องความดันอะไรต่างๆให้ดี หนึ่งอย่างน้อยหนึ่งสัปดาห์ก่อนที่เราจะนัดไปฉีดวัคซีนซึ่งผมเชื่อว่าตรงนี้จะมีประโยชน์มากและขณะเดียวกัน ก่อนที่จะไปฉีดวัคซีนเนี่ยผมแนะนำอีกข้อหนึ่งความ ประสบการณ์ส่วนตัวก็คือ ไม่ควรจะทานอาหารที่ไม่สุกนะครับควรจะทานอาหารที่สุกตลอดเลยนะครับทุกมื้อ น้ำพริกอะไรต่างๆหรือไม่ก็ผักสด ผลไม้อะไรต่างๆซึ่งเราคิดว่ามันสะอาดเพียงพอเนี่ยสำหรับเราเนี่ยให้คิดว่าอาจจะไม่เหมาะในภาย ภายหลังจากการฉีดวัคซีนนะครับเพราะว่าร่างกายเราจะอ่อนแอเพราะว่าสารอาหารต่างๆแล้วก็ร่างกายนะพลังงานถูกเอาไปสร้าง วัคซีนเนี่ยเพราะฉะนั้นผมแนะนำด้วย ประสบการณ์ส่วนตัวว่าควรจะทานของที่ ผ่าน ความร้อนนะครับ ภายในวันหรือสองวันเนี่ยก่อนที่เราจะฉีดแล้วหลังที่จะฉีดนะครับก็จะทำให้ระบบ ย่อยอาหารระบบขับถ่ายของเราเนี่ยไม่เกิดภาวะที่ถ่ายท้องร่วงและทำให้เกิดอาการขาดน้ำแล้วก็อาจจะมีผลกระทบต่อร่างกายทั้งหมดนะครับก็หวังว่าทุกคนก็จะโชคดีนะครับแล้วก็ ฉีดวัคซีนแล้วได้แต่ประโยชน์นะครับไม่ไม่ไม่ได้เกิดภาวะข้างเคียงหรือเป็นโทษกลับมานะครับให้กำลังใจทุกคนครับ ถ้าอยากจะให้โปรแกรมนี้นะครับดำเนินต่อไปแล้วทำให้เกิดประโยชน์เนี่ยช่วยกันแชร์นะครับช่วยกันกดไลค์แล้วก็ให้ช่วยให้กำลังใจกด Subscribe กันด้วยนะครับ